ครับ
เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราเป็นผู้ให้นะครับให้ความรู้ให้เล็กๆน้อยๆให้ผู้อื่นได้เนี่ยเราจะเป็นคนที่ปล่อยวางได้
อืม ครับ
ผม ผมคอยคอยติดตามท่านท่านที่ว่าลุงแก้วนะไม่ใช่ว่ายกยอนะครับ
ครับ
แต่ละวันนี่ท่านไปหลายที่มากนะครับไปให้กำลังใจ ผมชื่นชมนะครับชื่นชมในส่วนตัว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจากที่ท่านมาเปิดศูนย์ให้ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาที่ที่ไทยประชาฟาร์มนี่นะครับ จากนั้นมันจะก้าวไปสู่ที่โคกหนองนาโมเดล แล้วก็โคกหนองนาโมเดลนี้ก็
ก็เป็นศาสตร์หนึ่ง
เป็นศาสตร์หนึ่งของพระราชาศาสตร์พระราชาคือดินน้ำป่า
ครับ
ทำไมต้องทำให้มีหนอง เพราะว่าหนองก็คือมีน้ำ
น้ำ
ครับ แล้วทำไมถึงให้มีโคก โคกก็คือทำให้มีป่า
ครับ
ทำไมถึงให้มีนามีนาก็คือเพื่อจะให้ปลูกข้าวไว้ให้กินพอเพียงพอไม่ต้องอดต้องอยาก
ครับ ครับ
นี่คือศาสตร์พระราชาอีกแขนงหนึ่ง ดินน้ำป่าคนนี่ถ้าคนดีนี่มีป่าดีมีน้ำดี ครับมีนาดีมีนาอินทรีย์นี่จะเป็นเรื่องที่สำเร็จโดยง่ายนะครับ
ครับผม
ครับครับแต่สิ่งที่ผมที่สำเร็จได้ก็คือ ผมมีภรรยาที่ดีเข้าใจนะครับผมก็เลยทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย
ครับผม อืม
ลูกสองคนก็ถือว่า สมบูรณ์ทางครอบครัวแล้วเนาะ
ครับผม
ก็เลยอยากฝากทุกท่านว่าถ้าเราพอทำได้นะครับเรื่อง เดินตามศาสตร์พระราชานี่จะเป็น จะเป็นสิ่งที่ ถือว่าช่วยกันนะครับช่วยกัน
ครับ
ช่วยกันจะทำให้บ้านเมืองเราอยู่
ครับ
อยู่ดีมีสมบูรณ์นะครับ ครับ
ก็ก็ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมอยากสรุปอย่างนี้นะครับว่าสรุปทั้งหมดนั้นนะครับที่ ที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าผมเองเนี่ยทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง แต่บังเอิญผมมีเพื่อนดี มีพี่ดีน้องดีและครอบครัวที่อบอุ่น ตอนสุดท้ายท่านอุทัยท่านได้พูดถึงครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับโดยเฉพาะแม่บ้าน และก็ลูกนะครับก็ได้ศึกษาเล่าเรียน นะครับตามอัตภาพตามที่เขาต้องการเรียนเรียนนะครับทุกวันนี้ก็ทุกคนเป็นฝั่งเป็นฝานะครับเป็นความสุขของพ่อแม่ที่มองเห็นลูกหลานนะครับมีอยู่มีกินมีความสุขนะครับ วันไหนถ้าท่านว่างท่านก็จะสีข้าว ท่านก็จะปลาไปไปให้ลูกให้หลานที่เมืองอุบลบ้างที่ห้วยทับทันบ้างนะครับนั่นก็คือความสุขของท่านนะครับ อยากฝากไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านอย่าลืมนะครับว่าศาสตร์พระราชานั้นนะครับเป็น เอ่อเป็นศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ศึกษามาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ ในการขึ้นของราชย์เจ็ดสิบปีของท่าน ท่านทำทุกอย่างเพื่อ เพื่อปวงชนชาวไทยนะครับ ท่านทำทุกอย่างเพื่อปวงชนทำเพื่อพลโลก นะครับท่านจะเห็นว่าโดยเฉพาะ ประธานาธิบดีของปูตินของรัสเซียนะครับจะชื่นชมท่านมากเลยนะครับเขาบอกเขามีข้าวสาลีกิน ก็เพราะศาสตร์พระราชาของราชของของคิงสยามคิงไทยแลนด์เขาว่างั้นนะครับนั่นก็คืออยากฝากพวกเราทุกคนนะครับว่า อยากให้กลับ มาดูท้องไร่ท้องนาที่พ่อแม่มีนะครับอย่าอย่าเพิ่งขาย มีน้อยก็มีสามไร่สี่ไร่ก็ทำตรงนั้นแหละครับให้เป็นเงินเป็นทองนะครับวันนี้ รายการของเรานะครับต้องขอบคุณ ท่านประธานสภา เทศบาลตำบลบึงบูรนะครับท่านอุทัยศรีหวงศ์กับคุณแม่สุนีศรีหวงศ์มากครับขอบคุณมากครับ แล้วก็วันนี้นะครับรายการ คนเมืองศรีนะครับคุณต้องลำลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพุธหน้าสวัสดีครับ